สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ ผมวัชรินทร์สยามธนกิจนะครับ ก็ปัจจุบันเป็น จี เอ็ม Production นะครับ แล้วก็เคยเป็น Plant Manager ที่ General Motor นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องของ Lean นะครับ แล้วก็ หลักๆคืออยากจะเน้นถึงเรื่องของปรัชญาของ Lean นะครับ ก็วันนี้นะครับสิ่งที่เราพูดเราเท้าความนิดนึงนะครับ บางท่านอาจจะทราบอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วบางท่านอาจจะจะใหม่สำหรับคำว่า Lean นะครับ จริงๆก็คือน่าจะรู้ได้ยินคำนี้มาประมาณน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบปีนะครับถ้าคำว่า Lean ภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆก็คือแปลเรื่องแปลว่าทับทาบพักพิงพาดพิงอย่างเงี้ยนะครับ จริงๆคือถ้าตรงตรง dictionary ก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของออกกำลังกายเขาจะบอกว่าหุ่น Lean ก็คือหุ่นที่เป็นไม่มีไขมันนะครับ อันนี้มาฝั่งผลิตบ้างนะครับ ในฝ่ายผลิตของเราเนี่ยเรื่องของ Lean เราพูดถึง Lean Manufacturing นะครับ ก็คือเป็นเรื่องของการใช้หลักการของ Lean เนี่ยในการกำจัดความสูญเปล่า ความสูญเปล่าก็คืออะไรที่ไม่มีประโยชน์นะครับทำไปแล้วเนี่ยไม่ได้ช่วยให้ก่อให้เกิดมูลค่ากับผลิตภัณฑ์หรือกระบวนการที่เราที่เรา ทำงานขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้ส่งมอบสินค้ากับลูกค้าให้ต้อง ที่ที่ต้องการให้ตรงเวลานะครับ ผมผมย้ำย้ำตรงนี้คือว่า Lean เนี่ยคือปรัชญาในการผลิต ท่านที่อาจจะยังไม่เคยทราบเรื่อง Seven Waste หรือ Eight Waste นะครับ Seven Waste ก็คือเหล่านี้เลยนะครับ มีเรื่องของ motion นะครับ เรื่องของขั้นตอนที่เยอะเกินความจำเป็นนะครับ เรื่องของ defect นะผลิตงานแล้วก็มีของเสียนะครับ เรื่องของ over production คือผลิตไว้เนี่ยลูกค้าไม่ได้เอาหรอกนะครับ บางรายที่บอกต้องมีการ set up เยอะนะครับ ก็ผลิตไว้เลยนะครับ แต่สุดท้ายแล้วลูกค้าไม่เอา ก็ไปกองไว้เต็มโรงงานเลย การที่ไปกองไว้เนี่ยครับ ถ้าเป็นโรงงานที่ต้องเช่าก็เสียค่าเช่านะครับ มูลค่าสินค้าที่ขายไม่ได้ก็ต้องลงทุนไปจากกระเป๋าเรานะครับ ในบ้านเราล่ะนะครับ ถ้าเรามาดูบ้านใครเป็นระเบียบแบบนี้บ้าง ที่บ้านกับที่โรงงานอันไหนเป็นระเบียบกว่ากันครับ หรือเท่ากัน โรงงานมักจะเป็นระเบียบกว่าที่บ้านใช่ไหม นะครับ โรงงานมักจะเป็นระเบียบกว่าที่บ้านนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะว่ามีกฎระเบียบเนาะ ก็เป็นเป็น personal เนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อถ้าเกิดว่า เราสามารถ build in เรื่องของห้าสอนะครับ เราพูดกันเยอะเนาะห้าสอห้าสอเนี่ยมันมันดูเป็นเรื่องที่แบบน่าจะเกิดขึ้นมานานแล้วแหละ น่าจะเกิดขึ้นเข้าไปในตัวเราได้แล้วแหละนะครับ แต่จริงๆมันไม่เกิด เนาะ มันยังไม่เกิดง่ายๆ โดยเฉพาะพนักงาน ที่เวียนมาเรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงที่ turnover rate เยอะนะครับ มาจากที่นั่นที่นี่ culture ต่างกันนะครับ หรือ environment ไม่ได้เอื้อให้ทำนะครับ มาบอกให้ผมทำห้าสอแต่โรงงานคุณก็รกเหลือเกินนะ มันก็ไม่รู้จะทำยังไง ในนี้อาจจะมีหลายๆเลเวลเนาะ ก็ก็สะท้อนหลายๆเลเวลแหละ คือเราต้อง support ซึ่งกันและกันให้มันเกิดขึ้น นะครับ